สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้มาซ่อมถุงเท้ากันนะคะ ถุงเท้าขาดค่ะ เชื่อว่าน้องๆนะคะ ที่ไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาถุงเท้าขาดบ่อยๆนะคะ ถุงเท้าขาดเราสามารถซ่อมได้นะคะ แม่ๆก็สามารถซ่อมให้กับน้องๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับเส้นด้ายนะคะ เราจะเลือกเส้นด้ายที่เป็นสีเดียวกันกับตัวเนื้อผ้านะคะ ให้เลือกสีที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเย็บออกมาเนี่ย เขาจะได้มองไม่เห็นชัดเจน ตัวนี้เราใช้ด้าย2เส้นนะคะ สำหรับตัวที่เป็น ถุงเท้าที่ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ เวลาเราเย็บก็อย่าเย็บห่างนะคะ ก็เย็บถี่นิดนึง สังเกตวิธีเย็บนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยเรา จะแทงเข็มลงแล้วก็แทงเข็มขึ้น อีกฝั่งก็แทงเข็มลงแล้วก็แทงเข็มขึ้นนะคะยังไงก็ลองสังเกตดูนะคะ สำหรับผู้ชมใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะคะ ก็ทางเราก็จะมีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ แล้วก็จะมีการปักผ้าด้วยมือนะคะ แล้วก็จะมีการเย็บผ้าด้วยมือ การเย็บผ้าด้วยมือก็จะเป็นการเย็บผ้าที่เรา ใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ รวมถึงการเย็บผ้าอื่นๆที่ไม่ได้ยากมากนะคะ หากท่านไหนสนใจเฉพาะเรื่องนะคะ ของเราเราก็แยกเป็นหมวดๆไว้ให้นะคะ ก็สามารถที่จะไปดูที่ playlist ได้ค่ะ อันนี้เห็นรูเล็กๆนิดนึงนะคะ เราจะไปเย็บปิดรูนิดนึงค่ะ ก็เย็บเหมือนเดิมนะคะ แทงขึ้นแทงลงแล้วก็แทงขึ้นแทงลงแค่นั้นเองค่ะ สำหรับด้านในนะคะ เวลาเราขอดปมด้ายเนี่ย เราก็ขอดปมด้ายให้แน่นหนานิดนึงนะคะ ไม่งั้นเขาจะหลุดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านในก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ด้านนอกยิ่งมองไม่ค่อยออกเลยค่ะ เห็นไหมคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ พวกถุงเท้าหนาๆพวกนี้นะคะ ซ่อมง่ายค่ะ ลองมาดูถุงเท้าที่บางลงมานิดนึงนะคะ ถุงเท้าบางนี่เราจะ ใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงเท้านักเรียนนะคะ เราก็ลองซ่อมดูนะคะ ทำได้ไม่ยากค่ะ ก็เย็บเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงลองสังเกตดูให้ดีนะคะ พวกผ้าที่มีความยืดหยุ่นนะคะ เราสามารถที่จะซ่อมในลักษณะนี้ได้ ส่วนผ้าที่ไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูนะคะ เราก็ ซ่อมพวกชุนพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ทางผู้ทำได้ทำวิดีโอมาหลากหลายวิดีโอมากๆนะคะ ยังไงลองไปติดตามชมกันนะคะ อยู่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอค่ะ เคยทำมาทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 แบบนะคะ การ เย็บ ซ่อมรูนะคะ ที่เกิดจาก อาจจะเป็นรอย บุหรี่หรือฉีกขาดอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็เริ่มเย็บตั้งแต่รอยที่เขา เริ่มที่จะหลุดนะคะ วิธีเย็บก็เย็บเหมือนกับวิธีแรกอะค่ะ เพียงแต่ว่าตัวนี้เราใช้ด้ายเส้นเดียวนะคะ แล้วก็เย็บถี่นิดนึง เพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างบาง เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ก็ยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะน้องๆ ต่อไปนี้ถุงเท้าขาดก็ไม่ต้องซื้อใหม่ตลอดเวลาได้นะคะ เราก็ซ่อมเองได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ